แต่ถ้าขัดกล้องออกหน่อยๆเขาเรียกข้าวซ้อมมือ ที่เขาบอกว่าซ้อมมือเขาขัดตัวนี้ออกนี่ซ้อมมือ
กล้องขัดนิดนึง
แต่ถ้าขัดทุกอย่างออกมาเลยมันข้าวขาวที่เรากินอยู่ปัจจุบันขัดกล้องออกหมดเลยเนี่ยแถวนี้เป็นขาวหมดเลย
ครับ
แต่มันเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันนี่ครับนี่ดำดำมีสองอย่างที่เรารู้จักมันมีไรซ์เบอร์รี่กับมะลินิล ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันจะเล็กกว่าเรียวกว่า ถ้าแยกกันไม่ออกเขาให้มาดูที่ข้าวเปลือกมันไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วลักษณะการปลูกข้าวเบอร์รี่มันเป็นข้าวมีอายุมันสั้นแป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแต่อันนี้มันหนักเลยนะตระกูลเดียวกับ105เลย เนี่ยมะลินิลข้าวเปลือกมันไม่ได้เหมือนกันครับผม ทีนี้มาดูแดงเนี่ยแดง นี่คือโกเมนสุริน ครับผม นี่แหละที่บอกนี่คือโกเมนสุรินอยู่นี่ มันจะมีแดงมันจะมีสองอย่างนะมะลิแดงกับโกเมนสุรินมันข้าวคนละพันธุ์กันใช่โกเมนสุรินส่วนใหญ่สีมันจะไม่เข้มเท่ามะลิแดง
คนละพันกัน ครับ
จะนิ่มกว่าแล้วสีมันจะแววๆครับผมอันนี้คือโกเมนอันนี้ตั้งไว้นานก็เลยตากอากาศ อันนี้คือข้าวสุรินเองพกามปือ อันนี้หอมมะลิขาวเราดีๆนี่แหละ ต่างกันยังไงอันเป็นนี่เนี่ยดูข้าวเปลือกไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ผกามปือเขาเรียกว่าข้าวดอกมะขาม เป็นเขมร นี่ครับ
อำเภอก็มะขามเนาะ
อำเภอก็มะขามครับผกามปือข้าวดอกมะขาม
ต่างจากตัวมะลิ
อันนี้หอมมะลิ นี่จะเล็กกว่าเรียวกว่าครับผมถ้าแยกกันไม่ออกให้มาดูที่ข้าวเปลือก อันนี้มันจะเป็นข้าวเบานาโคก พวกนาโคกนาน้ำน้อยแล้วเกี่ยวกันเพื่อนเลยผกามปืออันนี้จะเป็นข้าวหนักเลยนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวดำธรรมดาครับ อันนี้คือสองสี ข้าวแคปซูลอ่ะครึ่งหนึ่งเป็นแดงครึ่งหนึ่งเป็นขาวในเมล็ดเดียวกัน เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นแดงครึ่งหนึ่งเป็นข้าวแคปซูล เป็นสีเห็นไหมนะครับเนี่ย ข้าวสองสี
เป็นพื้นเมืองเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ผสมนะแต่อยู่
ผสม
สุรินทร์นี่แหละ
ของศูนย์วิจัยสุรินทร์เนี่ยบอก
ไม่ใช่ครับเป็นน่าจะชาวบ้านนี่แหละผมว่าของอยู่แถวผมไม่แน่ใจนะอยู่แถวเมืองนี่แหละ เขาเอามะลิข้าวเนียงขมเมาพันธุ์พื้นเมืองสุรินทร์น่ะเนียงขมเมากับ105นี่แหละผสม
ครับ ทั้งนิลแล้วก็ขมเมาด้วย
ใช่เนียงขมเมา
อ๋อเนียงขมเมา
เนียงนาง
เนียงเนียงเนียง
เนียงนาง เนียงขมเมา